สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและก็ชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปคำพยากรณ์ภาพรวมสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ อ่า channel ของเราก็ใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตก หรือว่าโหราศาสตร์สากลนั่นเองนะคะ ใครที่เคยเช็คลัคนาด้วยวิธีการหลักการแบบนี้แล้วก็ดูได้เลยนะลัคนาเนี่ยจะตรงกว่าแบบราศีนะคะ แล้วก็ลัคนามีความหมายคนละอย่างกับราศีนะคะ อ่า ถ้า ถ้าใครขี้เกียจเช็คก็เอาตามวันที่ไปก่อนนะ อ่า ถ้าใครอยากรู้ว่าเช็คยังไงนะคะ ตามไปดูได้ที่ Top Post ใน Facebook Page ของแม่หมอนะ Littlezohoro นะจ๊ะ อ่า สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะคะ แล้วก็สวัสดีตอนตรุษจีน ซินเจียยุอีซินนี้ฮวดไช้ล่วงหน้า <laughs> ล่วงหน้าไม่กี่วันเอง อ่ะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีตุลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้หน่อยนะคะ อย่าลืมว่าคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะคะ และทำขึ้นเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า ไพ่ประจำตัวใบแรกปีนี้คือไพ่ The Moon นะคะ บอกเลยว่า <laughs> อันนี้มันตรงกับดาวมากเลย อ่ะ ไพ่ใบแรกสำคัญมากสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ สำคัญอย่างไร ปีนี้บอกเลยว่ามีหลายๆท่านจะมีความเขาเรียกว่าจินตนาการบรรเจิดมาก เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับสายของครีเอทีฟศิลปะเนาะ แล้วก็การแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักเขียน เขียนนิยาย อะไรอย่างเงี้ยนะ วาดภาพสวยงามอะไรอย่างเงี้ย เล่นดนตรี แต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ความสามารถด้านนี้มันจะบรรเจิดเป็นพิเศษนะคะ แต่ข้อเสียต้องระวังนิดนึงว่า เวลาคุณตกอยู่ภายใต้ภาวะอารมณ์ แม่หมอขอเรียกว่าอารมณ์ที่อ่อนไหวนะ คือมันจะเข้าถึงอารมณ์ต่างๆได้ค่อนข้างที่จะง่าย และคุณอาจจะอินแล้วก็ติดอยู่ในนั้นนะคะ จนบางทีมันออกมา ออกมาจากอารมณ์นั้นได้ยาก ออกมาจากไหน ออกมาจาก เอ่อ สิ่งที่คุณคิดอยู่ สิ่งที่คุณติดอยู่ในห้วงอารมณ์อะค่ะ กลับมาสู่ความเป็นจริงได้ยาก จุดนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ก็คืออาจจะกลายเป็นพวกปฏิเสธความจริงหรือไม่อยากยอมรับความจริงได้ในที่สุด อันนั้นเป็น dark side ของไพ่ใบนี้เนาะ อ่ะ แต่แน่นอนว่าคนเรามีสองด้านเสมอไม่ต้องกลัวไป ประเด็นถัดมาให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บนะคะ โรคติดต่อที่มาจากคุณเห็นน้ำเนาะ อ่ะ มาจากความชื้น มาจากน้ำ มาจากอากาศนะคะ จริงๆโควิดมันก็เป็นไพ่ใบนี้ได้เหมือนกันนะ การติดเชื้ออย่างเงี้ยนะคะ จากเขาเรียกว่าสาเหตุที่ มันจะเป็นภาวะความคลุมเครือนะ อะไรที่มัน identify ได้ไม่ชัดเจนอะไรแบบนั้น อ่ะ อันถัดมาเลยนะคะ อย่าเสพนิยายดราม่าเยอะ หรือว่าบทเพลงที่เป็นดราม่าเยอะ เพราะว่า อ่า มันจะ มันจะแบบอินง่าย แล้วมันจะเศร้าง่ายอะไรแบบนี้ จะรู้สึกว่าเคล้าน้ำตามากมายเป็นพิเศษนะคะ อันถัดมาเลย เรื่องของความรัก ต้องระวังไปรักคนมีเจ้าของนะคะ ระวังว่า เอ่อ ยังไงดีล่ะ ความรักมันจะไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคนโสดน่ะ แล้วมีความรักเข้ามาเนี่ยนะคะ เราเนี่ยแหละ อาจจะแบบคิดอะไรไปเองหรือเปล่านะคะ ดังนั้นความรักในปีนี้ของชาวลัคนาและก็ชาวราศีตุล แม่หมออยากให้เพิ่มความระมัดระวังขึ้นเป็นสามเท่า สำหรับคนโสด สำหรับคนมีคู่ กลับมารักตัวเองในปีนี้ดีที่สุดนะ แต่ไม่ได้บอกว่ารักคนอื่นไม่ได้นะ เพียงแต่ว่าให้เวลาเป็นตัวบอกความชัดเจนกับคุณ ถ้าไพ่ใบนี้มันขึ้นมานะ คุณจะคาดหวังความชัดเจนอะไรได้ยากมาก บางทีตัวเองยังไม่ชัดเจนกับตัวเองเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นข้อควรระวังไว้ ทำยังไงวิธีการแก้ไขก็คือว่า ใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกๆเรื่องทุกๆชั่วโมงนะคะ แล้วจะช่วยคุณได้เอง ใบที่สองเรื่องของการเงินชัดเจนใครเป็นดารานักแสดงนะคะ บล็อกเกอร์ รีวิว หรืออะไรทำนองเนี้ย อะไรที่อยู่ในโซเชียล เน็ตไอดอล หรืออะไรทำนองเนี้ย แม่หมอว่าคุณจะทำเงินได้จากศิลปะและความงาม อันนี้ได้ แล้วก็ อ่างานฝีมือก็ได้ งานฝีมือที่เป็นงานคราฟต์ งานคราฟต์ก็คือแฮนด์เมด หรืออะไรต่างๆแบบเนี้ย แต่มันจะออกไปทางดีไซน์ความสวยงามอะไรเงี้ย ก็ แม่หมอแนะนำให้คุณใช้พลังงานไปในเรื่อง เอ่อ ในเรื่องที่มัน positive สำหรับไพ่ใบนี้แทนเนาะ อ่ะ ประมาณนั้น แต่ว่ามีอีกวิธีหนึ่งถ้าใครไม่ชอบ คุณอาจจะลองไปโรงเรียนศิลปะสวดมนต์เล่นดนตรี หรืออะไรทำนองนั้น อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยคุณได้ อีกนิดนึงก็คือเป็นพวกโยคะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เป็นอะไรที่เป็น spiritual ได้ ทำเทียนนะ อย่างเงี้ย อ่ะ มี judgment มี hierophant นะคะ แน่นอนว่าไปเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์ไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาและราศีตุลในปีนี้คุณน่ะน่าจะไปเกี่ยวข้องกับ spiritual stuff ทั้งหลายหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นการสนใจเรื่องมูเตลูนะคะ การสวดมนต์ไหว้พระการปลีกวิเวก ไปปฏิบัติธรรม ไปสวดมนต์ไหว้พระ การเรียนรู้ การนั่งสมาธิเรกิหรืออะไรทำนองเนี้ย คือคุณน่าจะสนใจศาสตร์ลึกลับไหม จะต้องมีใครสักคนมาชวนคุณแน่นอนเลย เพราะดูจาก ดูจากความสนใจของตัวคุณแล้วอ่ะ เออ เหมือนคุณต้องการ เขาเรียกว่า อ่า มี มี มีความสนใจในเรื่องราวลึกลับอ่ะ เออ หรือเรื่องที่แบบกำลังอยากจะค้นหาสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้ บางคนอาจจะสนใจการอ่านไพ่ก็เป็นได้นะคะ อ่านไพ่ยิปซีอย่างนี้ อ่านไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิลได้หมดเลย หลายๆคนอาจจะมาเรียนดูดวงก็ได้นะนี่ อ่า มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีการเดินทางไปต่างประเทศได้นะคะ อืม อ่า มีจริงๆด้วย มีจริงๆด้วย หลายๆคนนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไกลไปจนถึงต่างประเทศนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลย แต่ยังมีความกังวลใจกล้าๆกลัวๆอยู่เหมือนกัน คือมีความกังวลน่ะ วิตกกังวลว่าภายภาคหน้าไม่รู้มันจะเป็นยังไงเนอะ แล้วก็เลยแบบ ไม่มั่นใจเฉยๆ อันนั้นในเคสเบาๆใช่ไหม อยากให้มันเป็นอันนี้มากกว่า อ่า ไพ่ใบสุดท้ายดีมาก สิบเหรียญ อ่ะ มาเริ่มกันที่การงานดีกว่า การงานพูดไปเบื้องแล้วนะคะ งานเดินทางต่างประเทศ ใครที่ทำงานแบบที่ต้องเดินทางบ่อยๆ อันนี้ตอบโจทย์ดีมากเลย มันมีเกณฑ์โยกย้ายงานเหมือนกันนะคะ ในปีนี้ อันที่สองคือคุณมีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนบทบาท ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ภายในองค์กรของคุณเอง เออถ้าสมมุติว่าใครทำงานราชการอย่างนี้ใช่ไหม ยกตัวอย่างให้ฟังเช่น คุณอาจจะได้ย้ายสาขากลับไปอยู่สาขาเก่าที่คุณเคยอยู่อย่างเงี้ยก็ได้ คือมันเป็นการสลับ สลับสับเปลี่ยนสาขานะ แต่ยังอยู่ภายในองค์กรเดิมอยู่อย่างเงี้ยนะคะ หรือสมมุติในประเทศไทยอ่ะมันมีอยู่สองไซต์สองพื้นที่ คุณอาจจะย้ายจากพื้นที่ที่หนึ่งไปพื้นที่ที่สองก็ได้ ไพ่เดินทางมันค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็ความสามารถอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยที่ที่คุณมีอยู่นะปีนี้ให้แสดงออกมาให้เต็มที่นะคะนะคุณจะสู้เขาได้อย่างแน่นอน จริงๆไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลเลย ถ้าคุณดูไพ่สเปซสิบสองใบเนี่ย คุณจะเห็นเลยชัดเจนว่าไพ่ที่แม่หมอว่ามันไม่โอเคที่สุดก็คือใบนี้นะ ใบเดียว อย่างอื่นอ่ะมันยังพอจะมีเขาเรียกว่าวิธีแก้ไขหรือใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นมันก็ช่วยได้แหละ เพราะฉะนั้นคุณเห็นบรรยากาศรอบๆไหม อันนี้คือตัวคุณนะคะ คือถ้าคุณสามารถดึงความมั่นใจในตัวเองกลับมาได้ ไพ่ที่เหลือบรรยากาศรอบๆตัวคุณเนี่ย มันโอเค มันมีทางออกทั้งหมดนะ แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะมีเขาเรียกว่ามีความล่าช้า มีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย แต่มันก็แค่ irritate แค่สร้างความระคายเคืองให้กับชีวิตคุณเล็กน้อยเท่านั้นเอง สิ่งที่จะเตือนที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของการเงิน การเงินนะ มันมีไพ่ใบนี้ใช่ไหม ก็คือไม่แนะนำให้ลงทุนใดๆเลยนะคะ การลงทุนยังจะต้องเป็นไปด้วยความรัดกุม ถ้าคุณตัดสินใจเองเนี่ยแล้วคุณยังไม่ชัวร์แม่หมอจะให้แนะนำไปปรึกษาผู้รู้นะคะ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญนะ นะ ต้องไปปรึกษาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ ถ้าคุณไม่มั่นใจก่อนที่คุณจะตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตสำหรับปีนี้ การตัดสินใจครั้งสำคัญหมายถึงอะไรบ้าง หมายถึงการย้ายงาน บางคนต้องยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆเนาะ บางคนน่ะย้ายงานแต่ว่าตัวเองเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ แล้วเวลาเราย้ายเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เห็นแบบเออมันจะดีมากน้อยขนาดไหนอ่ะ คุณอาจจะต้องคิดเยอะๆนิดนึงเนาะ อันที่สองคือเรื่องการเงิน นะ แบบนั้น อ่ะ อืม ถ้าสมมติว่าใครดำรงตำแหน่งครบรอบวาระแล้วมีอันต้องย้ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ย้ายนะคะ ย้ายเหมือนกัน แต่ว่าก็จะเป็นไปได้ด้วยดีเหมือนกันนะ อืม แต่ไม่ ไม่ต้องไปกังวลนะคะ อยู่กับปัจจุบันให้มากๆนะ คุณจะลด เขาเรียกว่าอะไร ปัญหาในเรื่องของความวิตกกังวลไปได้เอง คืออนาคตเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ปัจจุบันเรากำลังปั้นด้วยมือเราเองนะคะ ดังนั้นจงใส่ใจปัจจุบันให้มาก การเงินไปแล้ว มีคนจะไปโปะหนี้ได้ด้วยแหละ แต่ถามว่าโปะหมดหรือยัง อาจจะได้ครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังเหลือนิดหน่อยนะ ยังไม่หมด แต่คุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนในช่วงของปลายปีนะคะ อันนี้คือไพ่สิบเหรียญนะ ใครที่แบบรอเงินเบิกนะคะ เบิกประกัน หรือเงินงวดอะไรสักอย่างที่คุณจะได้รับอ่ะ คุณจะได้รับมันอย่างแน่นอนนะคะ ตามเวลาประมาณสักเดือนกุมภา อ่า ไม่ใช่สิ กุมภาก็ได้อยู่นะ อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วง เอ่อกรกฎาสิงหา อ่ะ สิงหามากกว่า อืม แต่เดือนที่มันจะได้เนี้ยก็คือประมาณสักธันวา ธันวา นะ หลายๆคนมีเกณฑ์ตัดสินใจจะออกจากงานด้วยไหมอ่ะ ไม่แน่ใจ แล้วก็เหมือนจะได้เงินจากการออกจากงานก็ได้เงินก้อน เงินกองทุนอะไรแบบเนี้ยด้วยในสิ้นปีนี้นะ ถ้าสมมุติคุณรู้สึกว่า อยู่ที่เนี่ย ไม่ใช่มันไม่ดี แต่ตัวคุณน่ะ คุณเบื่อ เบื่อแล้ว รู้สึกไม่ดีแล้ว รู้สึกไม่มั่นใจกับที่นี่แล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจออกจากงานตรงนี้เองได้ อ่ะ การเงินนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนาะ พอประคับประคองไปได้ แต่ว่าเก็บเงินได้ยากนะ เพราะว่าพื้นฐานแล้วคุณเป็นคนที่ใช้เงินตามความ ความสบายใจ ความชอบของตัวเองค่อนข้างจะเยอะ ชอบความสะดวกสบายนะคะ ความสวยงามอะไรเงี้ย อ่ะ ประมาณนั้น อืม เรื่องความรัก ความรักก็เตือนให้ระวังคนที่เข้ามามันมีซ้อนใช่ไหมนี่ นะ แล้วยังมีไพ่ ไพ่คนเจ้าชู้อ่ะ ไพ่คนที่มาแล้วพลาดอะไรอย่างนี้ <laughs> อันนี้สำหรับคนโสดนะคะ ความรักสำหรับปีนี้ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะ แต่มีเกณฑ์ที่จะได้พบ พบกับคนที่อายุมากกว่า แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอเข้ามาพร้อมๆกันสองคนเลยก็ได้นะ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือตำแหน่งที่เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะ คล้ายๆกับว่าตัวคนนั้นน่ะ ไอคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนั้นน่ะ เขาก็มี เขาเรียกอะไรดี เนื้อหอมอ่ะ มีตัวเลือกหลายคนเช่นกัน เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะคบซ้อน คบคนนั้นสลับรถไฟเก่งมากด้วย นะ แล้วก็นี่ คือเหมือนกับว่า เวลาเขาพูดอะไรอ่ะ เขาเป็นคนที่มีศิลปะในการพูด มีชั้นเชิงค่อนข้างที่จะดีนะ แล้วก็เหมือนกับ เนียนมากอย่างเงี้ย บางทีคุณ คุณก็แค่สงสัยอะ แต่คุณจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน คุณจับผิดเขาไม่ทันหรอก แม่หมอก็เลยคิดว่าคุณดูไปนานๆ คุณดูให้มันพ้นปีนี้ไปก่อนนะคะ ว่าเขาทำตัวดีไหม ดังนั้นในเรื่องความรักของคนโสดก็ เช็คชัดๆเลยว่าโสดจริงหรือเปล่านะคะ คบซ้อนไหม แต่ถ้าสมมุติว่าก็ขำๆคบๆรู้จักกันไปก่อน แต่ยังไม่ตัดสินใจ อันนี้โอเคนะคะ ยังคงเป็นแบบ open relationship หรือยังมีสถานะที่ไม่ชัดเจน คนคนที่ไม่ชัดเจนแม่หมอว่ามันก็ เดี๋ยวคุณจะเห็นแล้วว่าเขาคุยกับคนอื่นด้วยนะคะ ในปีนี้ก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงบ้างเนาะอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้โอกาสตัวเองใช่ไหม คุณก็ลองผ่านคนนี้ไปแล้วลองไปเจอคนใหม่ข้างหน้าดูอ่ะก็จะเป็นเป็นสิ่งที่ช่วยพิจารณาเปรียบเทียบกันได้ ความรักของคนมีคู่นะคะ ความรักของคนมีคู่ อืม ไหนดูสิ อืม ถามว่าหวานไหม มันก็ดูโซโซ มันไม่ดูไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่มันก็ดูไม่ได้โรแมนติกอะไรมาก มันยังพออยู่ได้นะคะ ไปไปมามา คู่ของคุณเนี่ยก็ อืม ไหนดูซิ ไม่ได้มีคนอื่น แต่มือที่สามของคนที่มีคู่แล้วเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของงาน อาจจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของเงินแทนนะคะ เออ แม่หมอว่านะ ไพ่ ไพ่ผู้หญิงก็ไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่ แต่ไม่เวทนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงส่วนบุคคลอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ฟันธง แต่ว่าแนวโน้มก็คือว่ามันมีงานหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาประดังประเด แล้วบวกกับเขาไม่ค่อยอยู่บ้าน เขาน่าจะเดินทางบ่อยหรือไปต่างประเทศบ่อย ดังนั้นเวลาที่มาเจอกันคุยกันน่ะ มันก็เลยแบบแป๊บแป๊บสวนทางกันตลอดเลย มีเวลาให้ฉันน้อยจังเลย อะไรแบบเนี้ย แล้วมันทำให้คุณน่ะสงสัยว่าเขาไปไหน เขามีใครหรือเปล่า เขาแอบไปซุก ซุกครอบครัวที่อื่นไว้อีกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณน่ะสงสัยนะคะ อืม ประมาณนั้น อ่ะ ทำไงได้นะ มีแฟนเป็นคนเจ้าเสน่ห์ก็อย่างเงี้ยละนะ เออ ไม่ได้พูดถึงหน้าตานะ แต่ว่าเขามีเสน่ห์ใน ใน character และในความสามารถของเขา อ่ะ หมุนเงินเก่งค่ะ คนคนนี้แฟนคุณนะ ไม่มีปัญหาอะไรหรอก กลับมาที่เรานะคะ ถ้าใครมีพื้นฐานหรือว่ามีโรคประจำตัว หรือมีแนวโน้มที่จะเป็นซึมเศร้า เป็นโรคไบโพล่าหรือว่าอะไรเงี้ย หรือคุณรู้ว่าคุณแบบ อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรดี อารมณ์อ่อนไหวนะ คุณจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ แนะนำให้สวดมนต์เนาะ สวดมนต์แล้วเงินจะมามากขึ้นอีกนะ ดวงนี้ จริงๆมันไม่เกี่ยวอ่ะ แต่มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆ ถ้าใครทำอยู่แล้วก็ทำต่อไปนะคะนะ อ่ะ ความรักไปแล้ว สุขภาพบอกไปแล้ว อื่นๆก็อาจจะมีการเดินระวังหกล้มนะคะ การแบบเขาเรียกว่าไงดี อ่า เอ็นมันตึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงเกิดขึ้นนะคะ ถ้าดูจากในไพ่ขาขวาอะไรเงี้ย ให้ระวังขาขวาสองก็คือหัวนะ อาจจะมีเขาเรียกอะไรดี ภาวะที่เกี่ยวกับมีโรคที่เกี่ยวกับน้ำ มีปัญหาที่เกี่ยวกับน้ำนะ แบบนี้ น้ำในร่างกายนะคะ <laughs> น้ำในร่างกาย โอเค ไปดูคำแนะนำสำหรับชาวราศีตุลกันบ้างดีกว่า งานที่เด่นชัดเลยนะ งานที่ไปได้สวยมากคืองานแบบ งานโลจิสติกเนี่ยก็ได้นะ อ่ะ Grab ก็ได้ อ่ะ ลืมฟรีแลนซ์เลย ฟรีแลนซ์นะ ฟรีแลนซ์ก็ไปได้สวยนะคะ ฟรีแลนซ์ก็ลองดูนะ ต้องให้ ต้องใช้เส้นสายนิดนึง ต้องใช้ contact ใช้คนแนะนำนิดนึงนะคะ คุณจะได้งานที่ เขาเรียกว่าใช้ contact เพื่อเลือกงานที่เขาเรียกว่าได้เงินเยอะๆให้กับเรานะ งานที่มันดูดีๆอ่ะ งานได้ตังค์เยอะนะ ประมาณนั้น คนที่หางานใหม่นะ คนที่หางานใหม่เดือนที่ดีก็ เดือนที่ดีจะมีมีนานะ มีอาจจะได้สัมภาษณ์ตั้งแต่กุมภาแล้วแหละ แล้วก็เดือนที่น่าสนใจที่จะประกาศผลแล้วก็เหมือนได้ย้ายงานเนี่ย ก็จะมีเดือนมีนานะคะ มีเดือนเมษา แล้วก็มีเดือน อ่า สิงหา อ่า สิงหาถูกแหละ สิงหากันยา ตุลา โอเค ถูกต้อง นับถูกแหละ โอเค ประมาณนี้นะคะ ที่เหมาะกับการย้ายงานแล้วก็หางานใหม่สำหรับพนักงานประจำ คำแนะนำทั่วไปสำหรับปีนี้ก็คือ Bloom brightly where you are planted อืม คุณมีความสามารถอะไรอ่ะ คุณทำอะไรได้ จงงัดออกมาให้หมดนะคะ เออ อันนี้คือเวทีในเรื่องของการทำงาน เวทีในเรื่องของความรักก็คือว่า อ่า คุณมีดีอะไรอ่ะ คุณก็แสดงออกมาให้เขาได้เห็นนะคะ แต่ว่ามันจะต้องเหมาะกับกาลเทศะก็คือเวลาและสถานที่ด้วยเนาะ อืม ไม่ใช่ตลกในยามซีเรียส อันนี้ไม่โอเคนะ <laughs> อ่า โอเค ใบที่สองนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานก็ชัดเจนนะคะ ถ้าคุณรู้ว่า อ่า ด้วยตำแหน่งของคุณน่ะ ด้วยบริษัทของคุณน่ะ เวลาเนี้ยเขาต้องการคนที่มีความสามารถแบบไหน ถ้าคุณมีความสามารถด้านนั้นอยู่ อย่ารีรอที่จะแสดงมันออกมา ยกตัวอย่างเช่นภาวะความเป็นผู้นำเนาะ อ่า การแสดงความเห็นการตั้งคำถามอะไรแบบนี้นะคะ ในเชิงสร้างสรรค์นะจ๊ะ จะได้รับผลตอบรับที่ดี อืม จะเติบโตนะ จะมีเครดิตที่ดีนะคะ ชื่อเสียงก็เป็นไปได้สวยอยู่นะ แต่ว่าไม่ถึงกับว่าปังแบบพลุแตกก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่เอาเป็นว่าเป็น positive result แน่นอน คำแนะนำในเรื่องของความสัมพันธ์ อ้าว กลับด้าน regret นะคะ เสียใจนะคะ มันเป็นไพ่ของความเสียใจ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันติดอยู่ในใจคุณไหม แล้วมันเหมือนแบบ มันไม่หายสักทีอะ The Moon มันเป็นไพ่ของเก็บมานาน เก็บมานาน แล้วก็เก็บอยู่อย่างนั้น ไม่ลบไม่หายสักทีอะไรเงี้ย คุณทำเหมือนแบบ เหมือนดองไว้เหมือนกลัวมันจะเสื่อมอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะ ประเด็นแรก ให้อภัยตัวเองซะนะคะ มันไม่มีใครไม่เคยทำผิดนะ แล้วก็ให้อภัยตัวเองก่อน เพื่อที่จะให้ตัวเองอะหลุดจากภาวะอารมณ์ที่มันต้องติดค้างกับอดีตนะ เพื่อที่จะไปสร้างสิ่งดีๆให้กับคนรอบตัว แล้วก็สร้างให้กับตัวเองด้วยนะคะ อันที่สองเลยก็คือว่าเวลาทำอะไรให้เรานึกถึงความรู้สึกของคนรอบๆตัวของเราด้วย ยังมีครอบครัวของคุณนะที่เขาอะยังเป็นห่วงคุณนะคะ อืม อยู่นะ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ ไพ่สิบเหรียญก็จริงนะ แต่ว่าคุณเห็นไหมว่ากระต่ายเขามีลูกน้อยด้วยอะ เออ มี มีลูกกระต่ายแล้วก็มีกระต่ายน้อยๆอีกอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น เป็นครอบครัวที่เป็น backup อยู่เบื้องหลังของคุณ ดังนั้นเนี่ยคนสนิท จริงๆคำว่าครอบครัวไม่ได้นับแค่สายสัมพันธ์ที่เป็นทางสายเลือดนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวของเรา คนเหล่านั้นคือคนที่ มีความเป็นห่วง มีความรักต่อคุณจริงๆ ดังนั้นเนี่ยก็ห่วงคนกลุ่มนี้ด้วยนะ เวลาทำอะไรนะคะ อย่า อย่าทำร้ายตัวเองนะ อย่าเศร้ามาก เพราะว่ามันไม่ใช่คุณที่เศร้าคนเดียว มันยังมีคนที่รู้จักคุณ คนที่รักคุณอ่ะ เขาเศร้าไปกับคุณด้วยนะ อ่ะ ต่อมาใบสุดท้ายเป็นคำแนะนำในมุมของ การวางทัศนคติความคิดหรือว่าการฝึกจิตในชีวิตประจำวันนะคะ ไพ่จะแนะนำอะไรบ้าง ไพ่บอกว่า อ้าว ไพ่บอกให้ใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ ทุกครั้งที่ใช้น้ำให้ระลึกเสมอว่า ยังมีคนอีกมากมายบนโลกใบนี้ที่เขาไม่มีน้ำสะอาดดื่ม และหลายแห่งไม่มีน้ำในการทำการเกษตร จงเห็นคุณค่าของน้ำที่ใช้เพื่อการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนนะคะ อันนี้ก็พูดถึงคล้ายๆใบนี้ก็คือให้นึกถึงผู้อื่นเนาะ รวมถึงคนที่คุณไม่รู้จักด้วยนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นคำพยากรณ์ภาพรวมสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี แล้วก็ในเรื่องของความรักจงรักตัวเองให้มากๆนะคะ วันที่วันที่คุณยิ้มให้ตัวเองได้ทุกวันน่าจะเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณนะ อ่ะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนถัดๆไป ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ channel ของเรา Littlezohoro ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ไม่ได้ออกคลิปบ่อยแต่จะมาออกเรื่อยๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันวันนี้สวัสดีค่ะ